สวัสดีครับ วันนี้ผมมีที่ดินแปลงสวยๆ มาแนะนำครับ อยู่ที่บ้านแม่หนาด ตำบลดอยงาม อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายนี่เอง รหัส PCR2537 แปลงนี้มีเนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 1.7 ตารางวา กำลังพอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่ เป็นที่ดินแบบไร่นาสวนผสม ด้านหน้าเป็นถนนลาดยางกว้างๆ เข้าถึงสะดวก เป็นสวนลำไยครึ่งแปลง ซึ่งสามารถเก็บลำไยขายได้ทุกปี รายได้ก็ดีอยู่ครับ ปีละประมาณ 35,000 ถึง 60,000 บาท และอีกครึ่งหนึ่งเป็นที่นา ปลูกข้าวได้ปีละ 2 ครั้ง หรือปลูกผักก็ได้ ไฟฟ้า น้ำประปาพร้อมใช้งาน ที่สำคัญอยู่ในชุมชน มีเพื่อนบ้าน ไม่เปลี่ยว ใกล้โรงเรียน ใกล้ตลาด ห่างตัวเมืองพานแค่ 11 กิโล ห่างเชียงรายแค่ 50 กิโล ราคารวมทั้งหมดยกแปลงแค่ 962,500 บาทครับ เฉลี่ยไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นเอง ค่าธรรมเนียมการโอนก็คนละครึ่ง ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายครับ ถ้าท่านกำลังมองหาที่ดินสวยๆ ทำบ้าน ทำสวน หรือเก็บไว้เป็นทรัพย์ในอนาคต ผมแนะนำแปลงนี้เลยครับ รับรองคุ้ม สนใจโทรหรือแอดไลน์มาคุยกับผม Manop ได้เลยที่เบอร์ 091-478-3706 ผมพาไปดูเองทุกแปลง รับประกันความจริงใจครับ